สวัสดีค่ะ ชีวิตติดดินในเยอรมนีวันนี้ก็มากับกระแสวัน Christmas อีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เย็นวันที่ 24 นะคะ กินที่บ้านหน่อยกันแล้วนะคะ วันนี้เรามาทานมื้อกลางวันบ้านคุณปู่คุณย่ากันดีกว่าค่ะ แล้วก็จะพามาชมต้น Christmas ของคุณปู่คุณย่าแล้วก็การจัดบ้านนะคะ อันนี้เป็นห้องทานข้าวนะคะ ก็ไม่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เป็นห้องเล็กๆนะคะ เพราะว่าท่านอยู่กัน2คนค่ะ แต่ว่าก็สามารถให้เราทั้ง4คนพ่อแม่ลูกมาร่วมวงได้นะคะเพื่อนๆ ห้องก็เล็กๆพอดีพอดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้น Christmas กันดีกว่านะคะ ว่าคุณปู่ก็แขวนอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก็สไตล์การจัดต้น Christmas นะคะ สามีหน่อยกับคุณปู่นะคะ ก็จะจัดสไตล์เดียวกันค่ะ เครื่องประดับต้น Christmas นะคะ ก็จะเหมือนเดิมทุกปีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจัดเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ใช้ได้ในปีหน้านะคะ นี่นะคะ สิ่งที่แขวนนะคะ ก็จะ น่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ เซบาสเตียนเป็นชื่อของลูกชายคนเล็กนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีกระดิ่งนะคะ มีรถลากค่ะเพื่อนๆ น่ารักดีนะคะ ส่วนมากของพวกนี้ก็จะทำมือนะคะเพื่อนๆ เป็นของทำมือแล้วเราก็แขวนปีละครั้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในห้องใต้ดินนะคะเพื่อนๆ พอถึงปีหน้าก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ มีลูกแอปเปิลสีแดงนะคะ นี่ค่ะโรเบิร์ตนะคะ ชื่อลูกชายคนโตค่ะ นี่ค่ะ ตัวการ์ตูนส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดสีแดงหรือสีขาวนะคะเพื่อนๆ ก็ เป็นสัญลักษณ์ของ Christmas นะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปนางฟ้า เป็นรูปเด็กนะคะ เป็นตัวคิวปิดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่ารักนะคะ อันนี้เป็นนางฟ้าตัวน้อยนะคะ น่ารักเลยค่ะ นี่นะคะ แอปเปิลนะคะ ก็มีหลายลูกเชียวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นขนนกนะคะเพื่อนๆ ขนนกแล้วก็มาตกแต่งประดับค่ะ งานน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ เป็นงานทำมืองานฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ทำเองบ้างซื้อบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะบ้านคุณปู่ก็จะมีเหมือนบ้านหน่อยค่ะ ก็คือเป็นโรงนาเล็กๆในวันเกิดของพระเยซูนะคะเพื่อนๆ พระเยซูเกิดในโรงนานะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะคะ มีนางฟ้า มีเทวดามาวันคลอดนะคะ นอกจากต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ ตามโต๊ะตามตู้เตียงต่างๆนะคะ ก็จะมีการประดับประดาด้วยสัญลักษณ์ของ Christmas นะคะ อย่างเช่น ซานตาคลอส หรือว่าต้นสน หรือว่าตุ๊กตา นางฟ้านะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ Christmas ค่ะ บนตู้บนโต๊ะบนเตียงนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาไปวางไว้นะคะ เดี๋ยวพอหมดเทศกาลแล้วก็เก็บลง เข้าชั้นล่างนะคะ แล้วปีหน้าค่อยเอามาจัดใหม่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่เราฉลองกันในช่วงเทศกาล Christmas กับครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ใน2คลิปค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือชีวิตติดดิน in Germany นะคะ ก็เป็นชีวิตที่เรียบๆง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แต่ครอบครัวเรามีความสุขดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ